สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะ นี่คือรายการ Talk Just Clear และสบายใจ 55 นะคะ วันนี้พามาตะเวนค่ะ มาถึงเชียงใหม่
สวัสดี
ก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะคะ และคุณผู้ชมหันกลับมาดูตัวเองค่ะว่า ตัวเราเองเนี่ยมีความกังวลมากน้อยแค่ไหน คุณอุลาเคยกังวลไหม
บ่อยครับบางทีมันหลายเรื่องเนาะว่าไอ้นั่นเสร็จไหมไอ้นี่ทำได้หรือไม่เนี่ยมันเลยกลายเป็นความเครียดเข้ามาในตัวเรา บางครั้งก็ พยายามหาวิธีจัดการกับความกังวลอยู่เหมือนกันตรงนี้
สรุปว่ากังวลเกินกว่าปกติมันคือโรคนะใช่ไหม
ใช่ครับ
มันคือโรควิตกกังวลค่ะโรคนี้ไม่ต้องตกใจมันเป็นสาขาหนึ่งของโรคจิตเวชค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องกลับมาดูแลใจนะคะปล่อยไว้ให้กังวลจนจัดการตัวเองไม่ได้นี่คือโรคป่วยนะคะเป็นวิตกกังวลเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะ พามาจัดการโดยกลับมาวิเคราะห์ว่าเราจะจัดการความกังวลอย่างไรด้วยวิธีการ ทำต้นไม้แห่งความกังวลกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับสำหรับการติดต่อนะฮะ รายการเราเนาะใช้ LINE ID ชื่อว่าสบายใจ 555 สะกดนะครับ SABAIJAI
555 เหมือนเดิมทาง
555 ครับ
Facebook ค่ะสบายใจสายใยและบ้านสวนสายใยนะคะติดตามกันได้ตลอดนะคะทุกวันเสาร์ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมผู้ฟังไปผ่อนคลายนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องกังวล
ครับเมื่อเราต้องการผ่อนคลายตัวเองนะ สำหรับ สัปดาห์นี้เรามาทดลองเขาเรียกว่าทำต้นไม้แห่งความกังวล เพื่อลดความกังวลลงนะครับหากระดาษมา1แผ่น นะครับ แล้ว ก็เขียนลงไป ว่า ถ้าเรากังวลเมื่อไหร่เนี่ยให้เราหยุดแล้วถามตัวเองว่า ฉัน กังวลเรื่องอะไร ถ้าได้หัวข้อนี้แล้วว่ากังวลเรื่องรถยังไม่ซ่อม นะครับตรงนี้ ถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้ไหม นะครับ ถ้าตอบตัวเองว่าไม่ได้ก็ให้เขียนลงไปด้านซ้าย เพราะว่าถ้าเราคิดกังวลเรื่องนี้ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนอู่มันก็ไม่ได้เปิดมันก็ซ่อมไม่ได้อยู่ดี นะครับตรงนี้ เราก็เขียนลงไปเลยว่าไม่ได้ พอไม่ได้ปุ๊บ เรา จบเลยเมื่อทำไม่ได้เราก็พยายามไม่ต้องกังวลแล้วเพราะเรามีเหตุมีผลแล้วว่ามันยังทำไม่ได้ เราก็หันมาดูแลตัวเอง นะครับแล้วก็หันเหความสนใจ จากความกังวลนี้ไป ได้เลยไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับการดูแลตัวเองเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับ แต่ถ้าเราถามตัวเองว่าเราทำ กับมันได้ในความกังวลนี้ นะครับก็คือไปซ่อมรถสมมติเป็นช่วงเช้าซึ่งอู่เปิดแล้ว เราก็ถามตัวเองอีกว่าเราจะซ่อมตอนนี้ หรือภายหลัง ถ้าตอบตัวเองว่าเราจะซ่อมตอนนี้ก็ให้ตัดสินใจเลย ว่าเราจะทำอะไรแล้วลงมือทำก็คือการไปซ่อมรถนั่นเองนะครับพารถไปที่อู่เลย เราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วนะครับทำมันทันทีเราก็จะสบายใจ นะครับ ส่วนถ้าเราตอบว่าภายหลัง ถ้าเราตอบอย่างนั้น ก็ให้เขียนลงไปว่า เราจะทำวันไหน แล้วเวลาไหนให้กำหนดลงไปเลย หลักการนี้ง่ายๆก็คือว่าถ้าเรากำหนดวันเวลาได้แล้วเนี่ยเราจะไม่กังวลอีกละเรารู้แล้วว่าโอเคเราไม่ต้องมานั่งคิดละ ว่า หลังจากวันนี้ไปในอีกกี่วันเพราะเรากำหนดไว้แล้วอีก2 อาทิตย์เราจะไปซ่อม สบายใจขึ้นไหมครับตรงนี้นะครับ กระบวนการตรงนี้แหละครับ เขาเรียกว่าการทำต้นไม้แห่ง ความกังวล นะครับโดยการเขียนลงไป ลองดูนะครับมันจะช่วยให้ความกังวลเนี่ยน้อยลง และสบายใจขึ้น
ค่ะก็มาถึงเรื่องของความวิตกกังวลเนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นความวิตก แล้วมันก็กังวลซึ่งเรื่องราวหลักต่างๆที่ทำให้วิตกกังวลมันก็เป็นเรื่องราวเป็นสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยกังวลมากเกินไปและเวลาที่เรากังวลเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นเร็วเหงื่อออกแล้วก็รู้สึกเหนื่อยง่ายๆนั่นเอง ค่ะ
ความวิตกกังวลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสมองมันรับรู้ถึงความไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยในชีวิต เป็นอย่างนี้ครับ
แสดงว่าสมองเครียดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเกิดจากความเครียดแหละครับ
ทีนี้บางครั้งที่เราเตรียมตัวพร้อมเนี่ยที่จะรับมือกับปัญหาหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ความกังวลตัวเนี้ย มันก็จะไม่มา
ถ้าเราเตรียมพร้อมแต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ยถ้าเรากังวลมากๆเนี่ยมันส่งผลเสียกับสุขภาพเลยนะครับคือมันจะนอนไม่หลับ แล้วนี้ก็ค่อยๆแย่ลงแย่ลงอาการก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วมันไปเกี่ยวโยงกับโรคแพนิคด้วย
ซึ่งการที่เราเป็นโรควิตกกังวลเนี่ยมันถ้าเราจะดูนะว่ามันใช่โรคไหมให้เราดูว่ามันส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันไหม
อืม
ถ้าชีวิตเราเปลี่ยนและเริ่มวิตกกังวลจนกระทั่งคิดว่าไม่สามารถทำ อาชีพหรือหน้าที่เดิมๆของเราได้เนี่ย กลัวไปทั้งหมด
นั่นน่ะมันก็แย่เลยนะครับตรงนี้ พูดง่ายๆตัวผมเองเคยผ่านมันมาเนอะ
อืม
อยู่ๆมันก็เกิดอาการอย่างนี้ขึ้น กับตัวเราเองเนาะ จะกังวลไปหมดเลยว่าเอองานชิ้นนี้ก็ยังทำไม่เสร็จ ไอ้เรื่องรถก็ยังไม่ได้ซ่อม
อืม
พอเรามีความเครียดสะสมมากๆเนี่ยมันก็เริ่มวิตก เริ่มกังวล
อืม
เนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้มันเป็นความทรมานมากนะครับ คนเป็นเนี่ยจะรู้
อืม
มันแปลกมากมันทรมานมันอึดอัดมันกระอักกระอ่วนไปหมดเลย
อืม
ทั้งวัน เราต้องหาวิธีรับมือกับมัน
ค่ะ หลายหลายท่านนะคะที่วิตกกังวล กำลังจะเกษียณอายุเนาะ
อืม
ก็วิตกกังวลไปล่วงหน้าแล้วว่าเกษียณแล้วจะทำอะไร จะเอาเงินที่ไหนใช้ จะอยู่กับใคร ใครจะดูแลยามแก่เฒ่าเห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ถูกไหมคะคิดไปอนาคตแล้ว
อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับแต่การเลี้ยงดูและบรรยากาศในครอบครัวก็มีส่วน
อืม อืม
หลายๆบ้านเนี่ยพูดง่ายๆนะครับสมมุติพ่อบ้านเนี่ยก็จะตำหนิ หรือว่าใช้ ความรุนแรงกับภรรยากับลูกเนี่ยมันจะส่งผลให้ คนที่ถูกกระทำเนี่ย มีความเครียดเมื่อสะสมเป็นสิบสิบปีมันก็จะมาออกอาการหลังเกษียณ
อืม อืม
หรือต่างคนต่างมีอายุมากแล้วสัก60-70เนี่ยอยู่ๆโรคนี้มันก็จะผุดขึ้นมา
อืม
ซึ่งมันมีหลายเคสที่เราเจอ
ค่ะ สาเหตุของความวิตกกังวลโรควิตกกังวลนี่ก็คืออันแรกเลยมันเป็นจริงๆโรคนี้เป็นโรคจิตเวชนะคะ สาเหตุก็ไม่ต่างไปจากโรคอื่นๆก็คือเกิดจากพันธุกรรมนั่นเองต้องไปสืบสาวราวเรื่องดูเนาะว่าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย มีโรคนี้อยู่หรือเปล่านะคะมีอาการตรงนี้อยู่ไหมแล้วก็มาเรื่องของสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูอย่างที่คุณกุลาบอกว่าสภาพแวดล้อมบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในสภาวะความเครียดเป็นระยะเวลานาน แล้วเราไม่สามารถที่จะจัดการมันได้ไม่สามารถที่จะระบายเรื่องราวเหล่านั้นมันก็เกิดเป็นความกังวลค่ะกังวลว่าจะทำไม่ดีกังวลจนกระทั่งกลายเป็นกลัวนั่นเอง กลัวว่าทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราแย่นั่นมาจากความรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคง อืม
อืมแล้วเราจะ สู้กับมันได้ยังไงไอ้โรคอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องหาวิธีนะครับเพราะอยู่ไปอย่างนี้ ไม่ดีแน่
อืม
ต้องสู้กับมัน
ค่ะ
วิธีที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าต้องจัดการ กับความรู้สึกเนี่ยขั้นแรกนะเราสู้ด้วยตัวเองก่อน
อืม
ถ้าเราคิดยังไม่ต้องไปปรึกษาแพทย์นะ
อืม
เราลองสู้ดูก่อน เขาบอกว่าลองใช้หาสมุดเล่มหนึ่งนะครับ มาจด ความกังวลของเรา
จดความกังวลนะ
ใช่
ไม่ใช่จดว่าฉันจะทำอะไรวันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะโอเค
<laughs> ใช่ครับ ไอ้สิ่งกังวลเนี่ยเรื่องที่หนึ่งมันมีอะไรบ้าง
อืม
อย่างผมเนี่ย รถยังไม่ได้ซ่อมเครียดนะผมเป็นคนแปลกมากเลยทุกอย่างต้องสมบูรณ์ไปหมดละ
อืม
รถต้องอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด อะไรเสียนิดนึงมันหงุดหงิด อย่างเงี้ยครับกังวลเรื่องโอ้โหอาทิตย์หน้าต้องไปเจาะเลือดละ อะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยเราจดมันออกมาเขาบอกว่ามันดียังไง
อืม
มันเป็นการระบาย ความวิตกกังวลออกมา เรายังไม่ต้องไปหาใครคุยนะอันนี้ใช้พูดง่ายๆว่าคุยกับตัวเองก่อน
ค่ะ
โดยการจดใส่สมุดบันทึก
อืมพอเราเขียนออกมาสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันรู้สึกว่า มันไม่ต้องกังวลแล้วมีไอ้สมุดนี่แหละรับรู้เราแล้วหนึ่งอย่างถูกไหม
ใช่ครับ
<laughs> เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราจะกังวลเราก็มาเปิดมันดูอ๋อฉันได้คลายและฉันได้เขียนออกมาแล้วความกังวลเนาะ วิธีที่สองล่ะคะ
ผมเอาแบบง่ายๆเลยนะ ผมจำได้ว่าเคยอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสเนาะท่านบอกว่าใครเป็นมีปัญหาโรคทางจิตเนี่ย โดยมาก ใจเขา ไม่ว่าง ใจเขาจะคิดนู่นคิดนี่
อืม
ฉะนั้นต้องหางานให้ทำ
อืม
ท่านพุทธทาสบอกว่า พวกนี้นะให้จับจอบจับเสียมไปปลูกต้นไม้ เอาสมาธิอยู่กับการทำสิ่งเหล่านี้
อืม
พอ มันต้องทำใจมันก็จะว่างเองแล้วพอเราเหนื่อยตกกลางคืนนะฮะไออาการที่ไม่หลับนอนคิดนู่นคิดนี่
อืม
ไม่มีแล้วครับหัวถึงหมอนน็อกหมดเลยเพราะมันเหนื่อย
อืม
กลุ่มคนที่มีอาการพวกนี้โดยมากไม่ค่อยได้ใช้แรงหรือออกกำลังกาย
อืม
อันนี้ผมเชื่อท่านพุทธทาสเลย
ค่ะ ก็ใช้ความคิด คิดต่อเนื่องคิดวน ใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดกังวลหน้าแล้วก็กังวลไปข้างหลัง แต่ขอโทษทีค่ะปัจจุบันไม่รู้เลยว่ากำลังนั่งคิดนี่แหละที่สำคัญต้องกลับมาฝึกการรู้ตัวให้อยู่กับปัจจุบันจริงๆคำนี้เหมือนง่ายแต่ทำยากนะคะ จิตเราคิดไปแล้วความคิดเราคิดไปถึงไหนถึงไหนแล้ว นั่นก็คือเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันเรากำลังนั่งอยู่ เราคิดเราแค่รู้ตัวว่าคิดเสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนอิริยาบถเลยค่ะทำอะไรก็ได้ลุกขึ้นไปทำงานลุกขึ้นไปกวาดบ้านลุกขึ้นไปขัดห้องน้ำทำกิจกรรมที่ทำให้เราไม่อยู่นิ่งไม่อยู่ว่าง
อ้าวเรื่องพูดอย่างนี้มันก็เข้าสู่ท่านพุทธทาสเมื่อกี้นี่แหละ
ใช่ใช่
ก็คือไม่ว่างใจมันจะว่าง
ใช่ อืมนั่นแหละ
มันเข้าสูตรนั้นเลย
ค่ะ
แล้วมันแปลกมากนะฮะเท่าที่เราเฝ้าสังเกตนะ เนาะคนรอบๆตัวเราญาติเราเพื่อนเราเนี่ยใครก็ตามที่มีอาการเนี่ยร่างกายจะไม่สมบูรณ์
อืม
เริ่มเจ็บป่วยกล้ามเนื้อลีบคนนั้นจะผอมลงหน้าเหี่ยวจริงๆนะครับ เขาเลยบอกว่าที่จะสู้กับการ วิตกกังวลเนี่ยไอ้ความวิตกกังวลเนี่ยต้องทำร่างกายให้แข็งแรง
โอ้
นี่เลย
เพราะวิตกกังวลไงว่าฉันเป็นโน่นเป็นนี่ไหมพอปวดท้องก็โอ้ฉันจะเป็นมะเร็งในกระเพาะลำไส้ไหมพอเริ่มปวดหัวโอ้ฉันจะมีเนื้องอกไหมนี่คือความ
ใช่
เกินกว่าเหตุเขาเรียกว่าคิดไปเกินกว่าเหตุนั่นเอง
ใช่อันนี้มันทำยังไงล่ะ
เออ
ไอ้ทำร่างกายแข็งแรงเขาบอกว่าจริงๆหลักง่ายๆเนอะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ กินให้พอดี
อืม
อาหารการกินกินแต่ของที่มีประโยชน์
อ่า
ดื่มน้ำสะอาดน้ำสะอาดนะครับไม่ใช่น้ำสีนะครับที่มันมีแก๊สฟองๆก็ไม่ได้นะแล้วน้ำยอดข้าวก็ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ลดกาแฟลง
อ่า
นะครับตรงเนี้ยเขาบอกว่าจำเป็นมากเลยนะฮะมันก็จะทำให้ร่างกายดีขึ้น
อืม
เขาบอกว่าบางครั้งการกินพวกสารปรุงแต่ง นะผงชูรส
อืม
หรือน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์เนี่ยมันแปรปรวนได้มากกว่าปกติ
อ๋อ
เนี่ยมันสำคัญเรื่องการกินก่อนขั้นแรก
อย่างนี้คนที่ มีภาวะที่จะเป็นโรคเบาหวานนี่ก็จะมาด้วยกับความวิตกกังวลนะสิคะ
ด้วยเกี่ยวเลยมันโยง้กัน
โอ มันโยงกัน
นะครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะโลกนี้นะคะจริงๆมันเริ่มที่ตัวเราเราก็ต้องรักษาที่ตัวเรา กลับมาค่ะกลับมารู้ตัว ว่ากำลังพูด กำลังคิด
กำลังกิน
กำลังนอน
เมื่ อกี้กินแล้วนะ
อืม
มาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ที่ผมบอกแล้วว่าสังเกตผู้ป่วยกลุ่มเนี้ยผมมองมานานแล้วเนาะ
อืม
แม้กระทั่งตัวเราเองในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ร่างกายไม่แข็งแรง
อืม
ฉะนั้นทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงก็คือการ ออกกำลังกายนั่นเอง
อืม
เราออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเอาง่ายๆเลยนะเราอายุมากแล้วเนี่ยเราก็อาศัยการเดินไปเรื่อยๆเดินให้เร็วขึ้นนะครับ เขาบอกว่าการเดินเนี่ยมันช่วยลดฮอร์โมนแห่งความเครียด
โอ้
บางคนบอกว่าเดินเพื่อเพิ่มเอนโดรฟินนั่นเรื่องหนึ่งนะแต่มันมีฮอร์โมนของความเครียดด้วยนะ ถ้าเดินเนี่ยมันจะช่วยลดให้
สมดุล
ใช่แล้วแล้วมันจะทำให้การนอนหลับดียิ่งขึ้น
อืม
แล้วทั้งนี้นะเขาบอกว่ามันจะเพิ่มความมั่นใจในรูปร่างเราด้วยผมจำได้นะครับในช่วงนั้นที่ผมเริ่มมีอาการวิตกกังวลเนี่ยผมจะห่วงตัวเอง
อืม
ดูตัวเองเป็นคนผอมก้องแก้งก้องแก้งไงไม่รู้อ่ะ
อืม
ไม่มีกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ใช่แต่งตัวอะไรก็ดูไม่ดีแต่พอมันหายแล้วเนี่ยแล้วเราออกกำลังกายมาบ้างเนี่ยรู้สึกมั่นใจตัวเอง
อืม
ตรงนี้สำคัญนะครับออกกำลังกาย
ก็คงจะต้องออกให้มันจริงจังไม่ใช่เดินเหยาะแหยะเหยาะแหยะเนาะจะต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมออย่างน้อยได้วันละ45นาทีนะคะให้เหงื่อได้ออก
ใช่
มันก็จะเอาไอสารเครียดเนี่ยออกไปโอเค และหลังจากการที่เราดูแลตัวเองแล้วยังไม่ดีขึ้นก็คงจะต้องลองไปใช้การทำจิตบำบัดนะคะในเรื่องของความคิดและพฤติกรรมนั่นเอง ก็จะช่วยได้หรืออาจจะหาใครสักคนหนึ่งรับฟังค่ะ รับฟังแล้วก็เราได้ระบายเรื่องที่เราวิตกกังวลออกมานะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยค่ะ คนที่ เป็นโรควิตกกังวล ส่วนมากก็จะไม่รู้ตัวว่าตัวเองน่ะกังวลแต่เรื่องรอบๆตัวเองทั้งหมดเลยไม่เคยคิดเรื่องอื่นเรื่องกินอยู่หลับนอนของตัวเองทั้งนั้นเลย
อืม ตรงนี้สำคัญ
ใช่เพราะมันกังวลเกินกว่าปกติอะค่ะกังวลแม้กระทั่งนอนนอนได้ก็กังวลว่าฉันเคยนอนได้7 ชั่วโมงแต่วันนี้ฉันนอนได้5 ชั่วโมงก็กังวลแล้วหรือกินในการกิน อายุมากขึ้นกินได้น้อยลงมันเป็นปกติแต่ตัวเองกังวลว่าฉันเคยกินได้ ทุกอย่างทุกชนิดเยอะพอกินน้อยลงก็กังวลว่าตัวเองน่าจะป่วยนะ
เมื่อกี้บอกว่าให้ระบาย
อืม
ตอนแรกสมุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือคนตัวเป็นๆนี่แหละ
อืม
ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราได้คุยเนี่ยเราจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเรา
อืม
ว่าเราไม่ได้เผชิญเรื่องเลวร้ายเพียงลำพัง
อืม
มันรู้สึกว่ามีเพื่อนนั่นเอง
ค่ะ
เมื่อกี้ผมกระโดดข้ามไปนิดนึงยังไงก็ต้องบอกท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับว่า อีกปัจจัยหนึ่งก็คือต้องจำกัด ปริมาณการดื่มคาเฟอีน
อืม
คาเฟอีนมันมีอยู่ในไหนบ้างชากาแฟแม้กระทั่งช็อกโกแลต
อ๋อค่ะ
ทำไมไอ้คาเฟอีนพวกนี้มันถึงจะมีปัญหากับโรคนี้เพราะว่าถ้ามันมีปริมาณมากและต่อเนื่องกินนานๆเนี่ย มันจะไปกระตุ้นโรควิตกกังวลและโรคแพนิค
อื
อันนี้เป็นความรู้ทางการแพทย์เลยนะครับ
ม
หรือโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์หลายๆมา
อืมก็คือ trauma นั่นเอง
ครับ
อืม
ตรงนี้มันจำเป็นนะครับใครที่ยังดื่มกาแฟอยู่ปกติเนี่ย ต้องลดแล้ว เนาะ
อืม
ไม่รู้เพื่อนของเราท่านหนึ่งที่มีอาการนี้เขาดื่มกาแฟไหมครับ
ไม่ดื่มค่ะ
โอ้ยังโชคดีนะอ้อแต่ไปดื่ม ช็อกโกแลตเยอะ
มีไหมคะคาเฟอีน
นี่มีครับมีครับในตรงนี้แต่อาจจะไม่มากเท่ากาแฟเนาะ
มีด้วยอ๋อ โอเคค่ะ
แล้ว อีกข้อหนึ่งเขาบอกตรงนี้นะสำคัญมากเลยก็คือว่าการฝึกสติและสมาธิคุณเรื่องว่าสำคัญยังไง
แน่นอนมันทำให้เรา รู้ตัวค่ะว่าเรากำลังคิดรู้ตัวว่าเรากำลังวิตกรู้ตัวว่าเรากำลังกังวล
อืม
มันก็จะทำให้เราเนี่ยหยุดความวิตกกังวลได้พอเรารู้ตัวเนี่ยวิธีการคือเราอย่าไปเพลินพอเรารู้ตัวว่าเฮ้ยฉันกำลังคิด ก็คิดเรื่องใหม่สิคิดอีกเรื่องหนึ่งคิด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 ต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ค่ะวิธีการพอรู้แล้วว่าคิด เปลี่ยนอิริยาบถทันทีค่ะ ไปทำในเรื่องอื่นเอา จิตใจเนี่ยไปจดจ่อในการทำกิจกรรมซะ
อันนั้นก็เป็นการฝึกสมาธิและสติอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่เคยเนาะที่จะมาฝึกสติมานั่งเนี้ยให้ใช้วิธีง่ายๆดูหนัง
อืม อืม
ฟังเพลง
อืม
ถามว่าได้ไหมทางการแพทย์ก็บอกว่าได้เป็นการผ่อนคลายในระยะสั้น
อืม
มันจะได้แป๊บหนึ่งถ้าเราหยุดการดูหนังฟังเพลงเดี๋ยวมันโผล่มาอีกละ เขาจึงบอกว่าหลังจากดูหนังฟังเพลงเนี่ยมันต้องฝึกสมาธิด้วยเพื่อทำให้จิตใจเราเบา
อืม
ไม่ไปคิดถึงสิ่งนั้นเป็นระยะเวลายาวขึ้น
อืม เวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ยเรากลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะแล้วก็อยู่กับลมหายใจ ถ้าคนไหนอยู่ได้ก็อยู่ถ้าคนไหนอยู่ไม่ได้แวบไปคิดก็รับรู้ว่าคิดแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจอยู่อย่างนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เราผ่อนคลายอย่างน้อยก็สมองก็คลายนะคะร่างกายก็ผ่อน รู้สึกเบาขึ้นสบายขึ้น มีหลายวิธีค่ะที่เราจะทำให้เรามีสมาธิ บางคนอาจจะใช้เสียงเพลงบรรเลงเบาๆช่วยในการให้เราได้ เกาะกับเสียงเพลงเบาๆนั่นแหละเป็นสมาธิได้หรือเป็นเสียงสวดมนต์ก็ได้เช่นกันนะคะ เราไม่ต้องสวดแต่เรานั่งทำใจให้สบาย อยู่กับลมหายใจเข้าออก เอาจิตไปเกาะอยู่กับเสียงสวดมนต์ก็ได้นะคะ
ครับ ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าดูแลตนเองนะครับด้วยตัวเราเอง
อืม
แต่บางครั้งถ้าเราทำถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอาการมันยังไม่ดีขึ้น
อืม
นะครับเราก็จะต้องไปพบแพทย์เพื่ออะไรเพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุ และรับการรักษาที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
อย่างการใช้ยาการบำบัดด้วยการปรับความคิดและพฤติกรรม
CBT ค่ะ
ใช่ CBT นะครับ Cognitive Behavior Therapy
Therapy
จะช่วยลดความรุนแรงของโรควิตกกังวลและช่วยป้องกันการเกิดอาการซ้ำแล้วซ้ำอีกในภายหลัง ตรงนี้ท้ายสุดถ้าไม่ไหวจริงๆง่ายๆหรือภาษาชาวบ้านไปหาหมอนะ
แพทย์ที่เราไปพบนี่คือจิตแพทย์นะคะเพราะว่านี่คือโรคจิตเวชโรคหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไม่ต้องตกใจนะคะ โรคจิตเวชเนี่ยอยู่ใกล้เรามากเลยถ้าเรามีพันธุกรรม สืบต่อเนื่องกันมาก็มีสิทธิ์ที่จะป่วยนะคะหรือเรามีสภาวะที่มีพันธุกรรมแล้วหรือไม่มีก็ตามแต่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเครียดสะสมเป็นปัจจัยเร่งนะคะหรือสนับสนุนด้วยสิ่งเสพติด เราอาจจะ ทำให้เราป่วยเป็นจิตเวชได้นั่นเองค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับทุกโรครักษาหายได้เนาะสู้ๆไปด้วยกันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมกับคุณผู้ฟังหมั่นดูแลนะคะ จิต เป็นนายกายเป็นบ่าวค่ะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราวิตกกังวลเกินกว่าปกตินะคะวิตกกังวลเล็กๆดีค่ะทำให้เราแอคทีฟเราได้เตรียมการล่วงหน้าแต่ถ้ามันเกินจากปกติก็คือทำให้ชีวิตปกติของเราชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้แล้วเนี่ยเกิดความกลัวขึ้นมาเยอะๆหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มั่นใจ ไม่กล้าที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องลองมาฟื้นฟูตัวเองดูนะคะ จากที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะ แล้วก็ถ้าไม่สำเร็จยังไงก็ไปพบจิตแพทย์ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าการจัดการความกังวลได้มันจะทำให้พวกเรา ทุกๆคนเนี่ยค่ะมีชีวิตที่เป็นปกติสุขแล้วก็มีความสุขในชีวิตประจำวันได้นะคะมันเป็นเรื่องไม่ยากนะคะแต่ต้องฝึกค่ะเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้เกิดมากับเรา เราก็ต้องจัดการมันให้ได้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็เช่นกันนะคะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน One Fine Day เป็นร้านที่สบายๆจริงๆหาที่ที่คิดว่าตัวเองเข้ามาแล้วพักผ่อน นะคะได้อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับนะครับในเสาร์นี้ก็ขอให้ทุกคนเนาะอยู่อย่างสบายใจไร้กังวลนะครับเมื่อเรารู้จักวิธีก็เรียกว่าคลายกังวลแล้วเนาะเวลาก็หมดแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำสุดๆแล้วอะ ดีที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยดีพอ สำหรับเด็กเด็กวัย17นะ คือจุดนั้นแค่รู้สึกว่า ตอนที่คุณพ่อคุณแม่มาบอกว่าไม่มีเงินส่งเรียนมหาลัยอะ เราเลือกที่จะแบบว่าโอเคไม่เป็นไรเราขอเงินก้อนสุดท้ายเนี่ย สอบพาสเข้ามหาลัยเลยจากเรียนมัธยมอยู่ เราก็พยายามช่วยครอบครัวทุกอย่างแต่ว่า วันที่ประสบผลสำเร็จอะเราแค่อยากได้ยินคำว่าเก่งมากลูกเหนื่อยไหม มันไม่ได้ยินคำนี้ นั่นแหละก็เป็นจุดที่ ครั้งแรกที่ตัดสินใจฆ่าตัวตาย